บ่ต้องฟ้าวดอก บ่ต้องฟ้าว
ฟ้าวติ เพิ่นคือมันเฮาฟ้าว
เขาพร้อมบัดใดเพิ่นก็ตีระฆังมันย่างเข้ามา คันเฮาบ่ตีระฆังเพิ่นก็บ่เข้า
จานโบราณ
จานสังกะสี
โบราณ
ใช่น้ำปลา
น้ำปลา
หลายผลน้ำปลาสักหลัง
เอาน้ำตาล
ทำเวลาเนี่ย
เอานี่ไปหน่อย
เออ พอเทศเหรอนี่น่ะ
เด้
แม่น
ใส่บาตร
สอนอันนี้มันเลย
ใส่บ่ ใส่บ่
สิใส่ตัวตี